สลับไปติดตามสถานการณ์ต่างประเทศกันหน่อยค่ะ ทางสหรัฐและกาตาร์เห็นพ้องเตรียมที่จะเจรจากับอิสราเอลให้มีการพักรบเป็นระยะเวลา 3 วันค่ะ สหรัฐและกาตาร์เตรียมเปิดการเจรจาหารือกับรัฐบาลอิสราเอลให้มีการพักรบชั่วคราวเป็นระยะเวลา 3 วัน เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม โดยการแลกกับการที่กลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกันออกมา 10-15 คน ความเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากรัฐบาลกาตาร์เป็นตัวกลางเข้าเจรจากับแกนนำกลุ่มฮามาสเพื่อหาข้อแลกเปลี่ยนให้มีการพักรบในฉนวนกาซาโดยขอให้เห็นแก่ชีวิตของชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่ ส่วนความเคลื่อนไหวทางฝั่งอิสราเอล นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮู มีท่าทีอ่อนลงเล็กน้อย โดยระบุบอกว่าขณะนี้รัฐบาลของเขากำลังพิจารณาการพักรบทางยุทธวิธีเล็กน้อย แต่ไม่ได้ระบุว่าจะมีผลลัพธ์อย่างไร แต่ยืนยันว่าจะไม่มีการหยุดยิง อย่างไรก็ตามสถานการณ์ล่าสุดอิสราเอลก็ยังไม่มีท่าทีจะผ่อนแรงกดดันทางทหารต่อกลุ่มฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซาแต่อย่างใด และก็ยังคงย้ำคำเดิมนะคะว่าจะไม่มีการหยุดยิง หากไม่มีการปล่อยตัวประกันค่ะ
ส่วนวันนี้เองครับที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับร่างของแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์สงครามในอิสราเอลจำนวน 8 รายมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับโดยมีนายอารีไกรนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและก็นางออฟนาซากิฟครับเป็นเอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยร่วมเป็นผู้แทนในการวางพวงหรีดประกอบพิธีไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิตนะครับโดยหลังจากทำพิธีไว้อาลัยจนเสร็จสิ้นเจ้าหน้าที่ก็ทยอยนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นรถตู้แล้วก็ลำเลียงส่งกลับไปยังภูมิลำเนาเพื่อให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไปนะครับ
นายอารีไกรนาราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าทางอิสราเอลจะเยียวยาแรงงานไทยที่เสียชีวิตให้ได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมด 100% ตามกฎหมายของอิสราเอลและทางกระทรวงแรงงานจะเร่งรัดสิทธิประโยชน์ต่างๆทั้งในส่วนของกระทรวงแรงงานไทยและทางอิสราเอลให้ดำเนินการโดยเร็วที่สุด ขณะนี้มีร่างผู้เสียชีวิตจำนวน 250 ร่างในอิสราเอลที่ยังไม่สามารถพิสูจน์สัญชาติได้ซึ่งทางการไทยจะส่งตัวอย่าง DNA ของแรงงานไทยจำนวน 35 รายไปยังอิสราเอลเพื่อใช้ในการพิสูจน์เปรียบเทียบยืนยันกับจำนวน 250 ร่างนั้นว่ามีแรงงานชาวไทยอยู่ด้วยหรือไม่ โดยใน 35 ตัวอย่างนี้มีบางส่วนที่มาจากญาติของแรงงานชาวไทยที่แจ้งว่าสูญหายไปและยังไม่สามารถติดต่อได้ซึ่งคาดว่าน่าจะทราบผลเร็วๆนี้ค่ะ